สวัสดีครับ วันนี้ผมเอฟ ธนาธิปนะครับ ก็มาเจอกันอีกหนึ่ง คลิปนะครับ วันนี้ก็ นำพระ25พุทธศตวรรษเนื้อชินตะกั่วนะครับ เป็นพิมพ์มีเข็มนะครับ เป็นพิมพ์มีเข็มนะครับ ก็วันนี้เอาของเก๊มาให้ชมเปรียบเทียบให้ดูด้วยครับว่า บล็อกมีเข็มบล็อกนี้นะครับบล็อกนี้เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เรียกว่ามีเข็มบล็อกมือขีดนะครับ หลังยันนูนนะครับ มีเข็มบล็อกมือขีดหลังยันนูนนะครับ บล็อกนี้ค่อนข้างจะดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีคน กลัวเยอะนะครับบล็อกนี้นะครับ แต่ถ้าทำความเข้าใจดีๆ ก็จะดูได้นะครับ ว่าเก๊แท้แยกกันยังไงนะครับนะ อย่างแรกนะครับทำไมถึงเรียกพิมพ์มีเข็มมือขีดหลังยันนูนนะครับอย่างแรกนะครับ อย่างแรกดูตรงมือนี่ฮะ เห็นไหมครับมือปลายมือนิ้วนะจะเป็น เส้นขีดๆนะครับ เส้นขีดๆนะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะรัศมี ใหญ่ๆเห็นไหมฮะ นี่นะครับเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เรียกว่ามือขีดนะครับ เรียกว่ามือขีดนะครับ เรียกว่ามือขีดโอเค หลังยันนูนครับ หลังยันนูนเป็นแบบนี้ครับพลิกด้านหลังมา ผิวจะไม่เรียบตึงสักเท่าไหร่นะครับ จะเป็นโลหะเดือดๆนะครับบวมๆเดือดๆเห็นไหมฮะเนี่ย บวมๆเดือดๆเห็นไหมฮะ บวมๆเดือดๆเลือดครับ นี่นะครับ พิมพ์มีเข็มหลังยันนูนบล็อกมือขีดนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับองค์เก๊ให้ชมนะครับ ว่าเก๊แท้แยกกันยังไงนะครับนะ นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ แต่เป็นองค์เก๊นะฮะ เห็นไหมฮะมือขีดเหมือนกัน นี่นะครับมือขีดนะครับ นี่นะครับ มือขีดเห็นไหมฮะ หลังยันนูนเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับนี่ หลังยันนูนนะฮะ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ เป็นจุดๆไปนะพี่ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ จุดแรกครับ ชมใบหน้าก่อนเลยนะฮะ ใบหน้านะครับ ใบหน้าของเก๊นะฮะจมูกท่านจะเพี้ยน ใบหน้าจะเพี้ยนไปนะครับ ใบหน้าตรงจมูกทรงก็จะเพี้ยนนะครับ เห็นไหมฮะจะเหมือนสามแฉกเหมือนคนนะตรงปลายจมูกนะครับ เห็นไหมครับ ปลายจมูก หน้าต่างกันนะครับ หน้าอันนี้ธรรมชาติสวยเดิมนะครับ ดูครับธรรมชาติ สวยเดิมนะครับ หน้าตา เห็นไหมฮะ หน้าตาค่อนข้างจะต่างกันนะฮะหน้าตาค่อนข้างจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองดูความคมชัดนะครับ ดูความคมชัด ความคมชัดขององค์พระนะครับ เส้น การปั๊มเห็นไหมฮะ ความคมชัดสวยงามนะครับ อันนี้ดูอันนี้นะฮะ อันนี้ ดูไม่สบายตาเลยนะครับนะ เห็นไหมฮะดูไม่มีความสบายตานะครับ โอเค อย่างที่3นะครับดูผิวนะครับ ผิวค่อนข้างจะแตกกันต่างกันเยอะเลยนะครับ แบบให้ชมแบบยังไม่ลงกล้องนะครับเห็นไหมฮะอันนี้จะเป็น น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วเลยนะครับอันนี้ก็จะผสม ตามกรรมวิธีนะครับมีดีบุกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยจะแข็งนะครับ เห็นไหมฮะดูผิวค่อนข้างจะต่างกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นกระแส วิ่งสวยงามกระจายออกสวยงามนะฮะ เห็นไหมฮะผิวจะใส วิ่งกระจายออกสวยงาม ให้ชมนะครับ เห็นไหมฮะ กระแสวิ่งกระจายออกสวยงามรอบองค์พระเห็นไหมฮะ ดูสบายตานะครับดูสบายตากระแสวิ่งกระจายออกแต่มาดูองค์เก๊นะครับ ผิวองค์เก๊นะครับ เห็นไหมฮะมีผดด้วยนะครับ มีผดด้วยนะครับแล้วดูกระแสวิ่งมั่วๆนะครับ กระแสไม่ค่อยขึ้นด้วยนะครับแต่จะเป็นเส้นกระจุยกระจายออกนะครับไม่มีกระแสเหรียญเลยนะครับ แต่เป็นเส้นกระจุยกระจายออกเห็นไหมฮะ ไม่สวยงามไม่สบายตาเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหม นี่ฮะ ไม่มีความสบายตาครับดูประพานมณฑลของเก๊ฮะ จะไม่เป็นมิตินะครับจะไม่เป็นมิติเห็นไหมฮะ ดูประพานมณฑล จะไม่เป็นมิตินะครับ สองไม่มีครับไม่มีความคมชัดนะครับของธรรมชาติพาปั๊มนะครับ นี่นะครับและดูของแท้นะฮะ เห็นไหมฮะ มีเส้นสวยงามนะครับ มิติสวยงามเส้นกระแสวิ่งเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเส้นกระแสวิ่งสวยงามนะครับ จุดตามที่เคยบอกไว้นะครับว่านิยมมีเข็มมีตำหนิตรงไหน ของเก๊สามารถทำได้แล้วนะครับเส้นขา2ขีดนะครับเห็นไหมฮะ ทำได้คมชัดด้วยนะครับของเก๊นะครับ ทำได้คมชัดนะครับ เส้นตรงบานะครับรากผักชีนะครับ รากผักชียังทำไม่ค่อยได้ ขออภัยนะครับรากผักชียังทำไม่ค่อยได้นะครับ รากผักชียังทำไม่ค่อยได้นะ ไม่คมนะครับไม่คม โอเคนะครับด้านหน้าดูนะครับเดี๋ยวเทียบให้ชมนะครับว่าต่างกันยังไงนะ เห็นไหมฮะ ดูกระแสนะครับเห็นไหมฮะ ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับนี่นะครับ เห็นไหมฮะ กระแสการปั๊มต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับต่างกันนะ ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับนะ โอเคต่อไปพลิกด้านหลังนะครับ ต่อไปพลิกด้านหลัง เห็นความแตกต่างไหมฮะ เห็นความแตกต่างไหมครับ ด้านหลังนะครับหลังยันนูนเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นบล็อกเก๊หลังยันนูนนะฮะด้านหลังของเก๊นะครับสังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูขอบฮะ ขอบ เห็นไหมฮะขอบจะเป็นรอยถอดนะครับนี่มีรอยถอดเห็นไหมฮะนี่ตามขอบมีรอยหมดนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะตามขอบมีรอยถอดหมดนะครับ มีรอยถอดเดี๋ยวส่องให้ชมนะ เห็นไหมครับ ตามขอบ มีรอยถอด นี่นะครับ ไม่ค่อยชัด เห็นไหมฮะชัดละ เห็นไหมครับมีรอยถอดมีรอยตะไบแต่งนะครับเพื่อจะเก็บรอยถอดนะครับ เห็นไหมครับมีรอยตะไบแต่งเห็นไหมครับ มีรอยตะไบแต่งด้วยนะครับ เห็นไหมครับมีรอยตะไบแต่ง นี่นะครับเขาเรียกว่าพระถอดบล็อกนะครับถอดบล็อกถอดพิมพ์นะครับ แล้วดูของแท้นะครับอันนี้ของเก๊นะครับดูของแท้นะ ขอบสวยงามนะครับมีขี้ปิ้นนะครับ เห็นไหมฮะ ของแท้ สวยงามมีขี้ปิ้นสวยงามนะครับเห็นไหมครับปิ้นธรรมชาติ เห็นไหมฮะ ของแท้มีขี้ปิ้นนะครับ เห็นไหมครับ มีขี้ปิ้นนะครับขี้ปิ้นสวยงามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ดูพื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยนะครับนะ แป๊บนึงนะครับไม่โฟกัสนะ แบบสักครู่นะครับ โทรศัพท์ไม่โฟกัส นี่นะครับนะ พื้นเหรียญด้านหลังนะครับ พื้นเหรียญล่างหลังเห็นไหมฮะ ค่อนข้างจะต่างกันไม่เป็นธรรมชาตินะครับอันนี้ดูพื้นครับกระแสปั๊มวิ่งสวยงามนะครับ เหรียญตึงนะครับ พื้นตึงมีกระแสวิ่งสวยงามกระจายออกนะฮะ ดูอันนี้ครับด้านด้านบวมๆนะครับด้านด้านบวมๆกระแสไม่คมชัดเห็นไหมฮะ กระแสพื้นเหรียญจากการปั๊มไม่มีนะครับไม่คมชัดนะครับไม่เป็นธรรมชาตินะฮะ นี่นะครับ องค์ที่1ของแท้นะครับองค์ที่2ของเก๊นะครับ ดูได้เลยนะครับนะดูได้เลยนะครับ ด้านหลัง ดูง่ายเลยนะครับถ้าเห็นด้านหลังนะแต่บางครั้งเราไปเจอแบบเลี่ยมอัดกรอบมาก็ดูยากนะครับคนที่ดูไม่ค่อยเป็นก็ดูยากเลยนะครับต่อไปพลิกด้านข้างครับพระ25ศตวรรษจบที่ขอบตัดเลยนะครับพี่ นะครับพี่ๆนะจบที่ขอบตัดนะครับ เปรียบเทียบขอบตัดให้ดูเลยนะครับ อันนี้องค์แท้จะเป็นแบบขอบตัดฉีกนะครับเห็นไหมฮะลุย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 ยุยยุยนะครับของเก๊จะคมกริบเลยนะครับ ของเก๊บล็อกนี้จะคมกริบนะครับเห็นไหมฮะ คมกริบเลยนะครับ คมกริบเลยนะครับจบที่ขอบตัดเลยนะ เห็นไหมฮะ ยิ่งดูง่ายเลยนะครับ นี่นะครับของแท้กับของเก๊นะครับจบที่ขอบตัดเลยนะครับเดี๋ยวส่องขอบตัดให้ชมชัดๆนะครับ ส่องขอบตัดให้ชมชัดๆนะครับ เห็นไหมฮะ ความคมชัดต่างกันเลยนะครับขอบตัดของแท้จะลุยๆนะครับตัดขาดครึ่งนะครับ ตัดครึ่งลุยๆนะครับดูของเก๊ครับ ของเก๊คมชัดเลยนะครับ ของเก๊คมกริบเลยนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นบล็อก นิยมมีเข็มนะครับนิยมมีเข็มบล็อกหน้ามือขีดหลังยันนูนนะครับเป็นบล็อกมือขีดหลังยันนูนนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวของแท้ชมหลายๆองค์นะ ของแท้เห็นไหมฮะดูเป็นธรรมชาตินะครับดูขอบตัดครับดูขอบตัดของแท้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับนี่ขอบตัดชัดเจนเลยนะครับนะ ขอบตัดชัดเจนนะครับบล็อกนี้มีปัญหากันอยู่นะครับ มีปัญหากันอยู่นะครับบล็อกนี้นะมีเข็มมือขีดนะครับ นี่นะครับขอบตัดชัดเจนเดี๋ยวดูของเก๊นะฮะ ถ้าเอามาเข้าพวกเห็นไหมฮะ ต่างกันเลยนะครับไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยนะครับจบที่ขอบตัดได้เลยพลิกมาเป็นแบบนี้นี่วางเลยนะครับคมๆนะ เจอคมๆแบบนี้วางได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ว่าพระเก๊ทำมาจากยังไงนะครับพระเก๊ผมคิดว่าน่าจะเป็นตะกั่วล้วนเลยนะครับนะดูครับงอ ง่ายเลยนะครับพระเก๊นะครับ นี่นะครับงอได้เลยนะครับถ้าเป็นพระแท้นะ นี่นะครับพระแท้แข็งนะครับนะ แข็งโป๊กเลยนะพี่ พระแท้ แบบอ่อนๆก็มีนะครับแต่อันนี้จะผสมดีบุกเยอะนะครับส่วนผสมก็จะเยอะตะกั่วก็จะน้อยหน่อยนะครับก็เลยจะแข็งนะครับ บางองค์ถ้าออกดำๆอันนั้นตะกั่วเยอะนะครับก็จะนิ่มนะครับ เห็นไหมฮะนิ่มมากนะครับนิ่มมากเลยเห็นไหมฮะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นบล็อกนิยมมีเข็มมือขีดหลังยันนูนนะครับนะ ก็มีพี่ๆท่านหลายท่านถามมานะครับ ว่ามันดูกันยังไงแยกกันยังไงนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำแบ่งปันความรู้กันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับ เอฟ ธนาธิปนะครับ ใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับ รับเช่าจำนวนเยอะก็รับเช่านะครับนะ ที่เป็นพระ25พุทธศตวรรษนะครับ รับเช่านะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะมาแนะนำพระ25ศตวรรษแบบไหนนะครับ ขอบคุณครับ